ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังขออนุญาตนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม 2566 ดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ 2 2566 ณ เขตพื้นที่อำเภอค้อวังทั้ง 4 ตำบล เข้าร่วมโครงการยกระดับดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและเสริมสร้างความปลอดภัยด้วยศูนย์จิตวิทยาของโรงเรียนณโรงเรียนยโสธรพิทยาคม เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อบริหารจัดการข้อมูลนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 2566 ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชาเดินตามรอยพ่อสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร รับคูปองสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อและบริการสำหรับคนพิการภาคเรียนที่ 1 2566 ณ ศูนย์ศึกษาพิเศษจังหวัดยโสธร มอบสื่อสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักศึกษาคนพิการณเขตพื้นที่อำเภอค้อวังทั้ง 4 ตำบล การศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังได้ดำเนินการเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว การศึกษาตามอัธยาศัยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังได้จัดกิจกรรมดังนี้ จัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต 13 ตุลาคม ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง จัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชนนำหนังสือและสื่อออกหมุนเวียนให้บริการณบ้านหนังสือชุมชนบ้านแขตำบลฟ้าห่วน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านณห้องสมุดประชาชนอำเภอค้อวัง จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดณหน้าตลาดสดที่ว่าการอำเภอค้อวัง กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปลูกฝังนิสัยรักการอ่านณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านแขตำบลฟ้าห่วน งานอื่นๆ บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังเข้าแถวเคารพธงชาติสวดมนต์ไหว้พระกล่าวอุดมการณ์รักชาติร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติในทุกวันจันทร์ บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังร่วมทำกิจกรรม 5 สกวาดใบไม้ภายนอกสำนักงาน เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาและกำนันประจำเดือนตุลาคมณห้องประชุมที่ว่าการอำเภอค้อวัง เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านการทำข้อตกลงและพัฒนางาน Performance Agreement สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุบลราชธานีณโรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลและพิธีวางพวงมาลาเนื่องในวันนวมินทร์มหาราชเนื่องในโอกาสปีการสวรรคต ครบ 7 ปีหรือสัตมวรรษณหอประชุมอำเภอค้อวัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังร่วมพิธีวางพวงมาลาพิธีถวายความเคารพและกล่าวน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในวันปิยมหาราชณที่ว่าการอำเภอค้อวัง เข้าร่วมโครงการประชุมสรุปผลการนิเทศภายในสถานศึกษาและจัดทำรายงานการประเมินตนเอง ซา ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมศาสตร์พระราชา เดินตามรอยพ่อ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวังประชุมประจำเดือนตุลาคม เพื่อวางแผนการดำเนินงานณห้องประชุมศาสตร์พระราชาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง เข้าร่วมกิจกรรมประเพณีแข่งขันเรือยาวตำบลฟ้าห่วนประจำปี 2566 จากผลการดำเนินงานตามภารกิจดังกล่าวเป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้ประชาชนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งมีคุณภาพอย่างแท้จริงภายใต้ยุทธศาสตร์และกลยุทธ์ด้านการกลุ่มเป้าหมายจัดกิจกรรมที่หลากหลายโดนใจผู้เรียนขยายแหล่งเรียนรู้ผนึกกำลังภาคีเครือข่ายและพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการงานคุณภาพยั่งยืนต่อไป